เย็บออกมาแล้วปึ๊บจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านใน ด้านในเส้นจะบางนะคะ ด้านนอกเส้นจะหนาเมื่อเย็บแล้ว นะคะยีน ต้นฉบับของเขาจะใช้ด้ายสีขาว นะคะส่วนของร้านเรา ด้ายยีนที่เป็นสีขาวไม่มีนะคะด้ายยีนกับด้ายธรรมดาความต่างของเขาก็คือความใหญ่ความหนาของเส้นด้าย นะคะอันนี้คือด้ายยีนนะสีขาวเราไม่มี ก็เลยใช้ด้ายแบบธรรมดาแต่ว่าเนื่องจากด้ายมันเป็นด้ายเส้นเล็กนะเราก็จะเลยเลยจะใช้เป็นสองเส้น สองเส้นนี้จะกรอใส่กระสวยนะคะ อันนี้คือสองเส้นเลยนะสองเส้น ใช้ สีขาวมาสองหลอดนะเป็นด้ายธรรมดาสองหลอดแล้วเราก็จะมา กรอ นะกรอก็คือม้วนนะม้วนใส่ กระสวยอันนี้กระสวยตัวแบบนี้เขาเรียกว่ากะโหลกนะคะตัวนี้กะโหลกกระสวยจะยัดเข้าไปในกะโหลกแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ายด้านล่างนะด้ายด้านล่างมาม้วนม้วนม้วนลงไป มาเราจะมากรอไม่ต้องกรอเยอะ กรอให้ พอเย็บนะปลายขาได้สองข้างนะคะ นี่นะ สองเส้นนี้นะเวลาเราเย็บ เส้นด้ายก็จะจะใหญ่ขึ้นนะคะก็คือเย็บพร้อมกัน อันนี้กรอนะคะกรอ อืมแค่นี้น่าจะพอละนะคะน่าจะพอละ อันนี้เราจะเอาไว้ด้านล่างนะคะสองเส้นเลยนะสองเส้นเลย ทดแทน ทดแทนได้ ได้เส้นใหญ่ อันนี้ ส่วนด้ายด้านบน เราจะใช้แค่ เส้นเดียวก็พอนะคะพี่อารีจะใช้เส้นเดียวนะ ต่อได้ พอเราร้อยด้ายเสร็จแล้วนะคะด้านบนก็จะเป็นหนึ่งเส้นนะ ด้ายที่อยู่ในเข็มคือหนึ่งเส้นด้ายที่อยู่ข้างล่างจากกระสวยคือสองเส้นนะคะ มา ทีนี้เราก็ พับเย็บได้ตามปกตินะอยากได้ขอบใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ลูกค้ากำหนดนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ พี่อารีจะพับประมาณนะ ให้ขอบใหญ่ประมาณโดยรวมๆก็ พับประมาณ โดยรวมอยู่ที่ขอบหนึ่งนิ้วแต่ว่าเย็บจริงๆก็อยู่ประมาณสามกระเบียดนะคะตัวนี้ เนื่องจากว่าเขาเป็นผ้าแบบ เย็บง่ายนะเป็นผ้าเย็บง่ายเราก็จะ ไม่ได้รีดนะคะก็พับเลยนะตามที่เรากำหนดนะคะพับขึ้นมา อันนี้ประมาณสามกระเบียดนะคะก็พับอีกประมาณหนึ่งนิ้ว แต่ละคนพับไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าปลายขาที่มันมีความเรียวเล็กลงมานะคะอย่าลืมขยายช่วงปลายขาด้วยนะอาจจะเย็บเฉียงออกมานิดนึงไม่งั้นรอบปลายขาเวลาพับขึ้นไป มันจะไม่พอกับด้านบนนะคะก็คือฝั่งนี้น้อยกว่าด้านบนพอพับขึ้นมามันก็จะย่นนะคะเราก็ต้องขยายด้วยนะกรณีที่ปลายขามันเรียวเราอาจจะต้องมาขยายช่วงมุมตรงนี้นะคะ เผื่อเย็บเท่าไหร่เราก็ เย็บย้ำแล้วก็ขยายออกมา เส้นเก่าเราก็เลาะนะส่วนตัวนี้เป็นกระบอกแบบทรงตรงลงมาเลยนะเวลาเราพับขึ้นไปแบบนี้เขาจะเท่ากัน อันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะแบบนี้นะพับเย็บได้เลย พับประมาณสามกระเบียดพับขึ้นอีกประมาณหนึ่งนิ้ว โดยประมาณเดี๋ยวเริ่มเย็บจากด้านในช่วงเป้าเพราะว่าเราจะทำการเย็บย้ำนะพอเราเย็บย้ำมันจะได้แอบอยู่ด้านในนะคะ พับ ตะเข็บส่วนใหญ่เราจะล้มตะเข็บไปทางชิ้นหลัง ส่วนใหญ่เราจะล้มตะเข็บไปทางชิ้นหลังนะ ปรับฝีเข็ม อ๋อเออถูกแล้วถูกแล้วนะคะ เราจะเย็บจากด้านใน ด้านในตรงนี้ จุดเริ่มต้นจะย้ำหรือไม่ย้ำก็ได้จะทับรอบเดียวก็ได้นะคะแต่ว่าพี่อารีจะย้ำนิดเดียวนะคะเดินสักหนึ่งเข็มถึงสองเข็มนะคะ หนึ่งสองสองสามเข็มก็พอแล้วก็เดินหน้า ค่อยๆพับไปนะคะพับไปมองไปด้วย ใช้มือลูบๆปลายขานิดนึง พับลูบๆ จุดสิ้นสุดนะคะ เย็บทับไปประมาณนิดนึง แล้วก็เย็บย้ำนะ พี่อารีจะเน้นเย็บย้ำแต่ย้ำไม่เยอะ แต่บางครั้งเวลาเราเย็บย้ำนะคะ เดินหน้าถอยหลังแบบนี้ มันอาจจะเกิดเป็นก้อน ถ้าเรากลัว ด้านล่างนะคะ ได้มันเกาะกันเป็นก้อน ให้เราหมุนผ้าแบบนี้นะคะ หมุนผ้าแล้วเย็บย้อนกลับคืนมา เป็นการเย็บย้ำด้วยวิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า นะคะ เย็บมาสักสองสาม สักสามสี่เข็มนะพอแล้ว ด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะแบบนี้ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเดินสองเส้นให้ลูกค้านะคะ เนาะ เพราะว่าเป็นเหมือนจะได้เป็นแนวแฟชั่นนะคะ นิดเดี๋ยวเราก็ไปรีดให้ลูกค้า ข้างในก็จะเป็นเส้นเดียวแบบนี้ ข้างนอกเขาจะเป็นสองเส้นนะ เหมือนลูกโซ่เลยนะคะ คล้ายๆการเย็บลูกโซ่เลย ถ้าเดินสองเส้นแบบนี้ มาเดี๋ยวพี่รีจะเดินอีกหนึ่งเส้นนะคะ ถ้าเดินอีกหนึ่งเส้นแบบนี้เราจะยึดหลักตัวตีนผีนะคะ ยึดหลักตีนผี เส้นที่สองนี้พี่อารีจะเย็บโดยไม่ย้ำนะคะ เราจะวนโดยรอบเลย แล้วก็ มาทับตอนสุดท้ายแล้วก็อาจจะมีย้ำเล็กน้อย อ่า อันนี้รอบที่สองนะคะ พี่อารีจะให้ตีนผีด้านนี้อยู่เท่ากับเส้นเย็บ รอบที่สองก็เย็บด้านในเหมือนกัน เพราะว่าสองเส้นจะได้อยู่ข้างนอกนะคะ นี้เดี๋ยวมาย้ำรอบหลังเลย เดินตามเส้น อันนี้พยายามคุมผ้านะคะ ให้ตีนผีอยู่เท่ากับเส้นเย็บ มันจะได้ตรงๆนะคะ ค่อยๆเย็บนะ เย็บ เย็บวนรอบปลายขา นะคะ อันนี้ จุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นก็เย็บทับ เย็บทับ เย็บทับนิดเดียวพอนะ โอ้ย เนี่ยข้างนอกสองเส้นจะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะเป็นเส้นแบบนี้ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ นี่เส้นเดียวส่วนสองเส้นเขาก็จะฟูๆเหมือนได้ ลักษณะเหมือนได้เออเหมือนการเย็บลูกโซ่ ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเย็บหนึ่งเส้นก็หนึ่งเส้นเหมือนกันสองเส้นก็สองเส้นเหมือนกันนะคะ เย็บออกมาแล้วปึ๊บจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ด้านใน ด้านในเส้นจะบางนะคะด้านนอกเส้นจะหนาเมื่อเย็บแล้ว นะคะ